ชีวิตแลกธรรม ชีวประวัติย่อและคติธรรม ส่วนวิปัสสนากรรมฐานของพระธรรมวิสุทธิมงคล พระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี กายกับจิตเป็นเหมือนธรรมสภา สถานที่ประกาศศาสนาธรรมอยู่ในตัว พร้อมทั้งปุจฉาและวิสัชนา ให้ผู้ไตร่ตรองถึงเหตุผลที่ประกาศอยู่ทุกเวลา ซึ่งล้วนแล้วแต่อริยสัจอันยอดเยี่ยม ให้ได้อุบายจากธรรมนั้นๆ เพราะกิเลสเครื่องผูกมัดกับธรรม เครื่องกำจัดกิเลสย่อมเป็นคู่ประชันขันแข่งกันแต่ไรมา จะหนีจากกายกับจิตไปไม่พ้น การแพ้กิเลสไม่ใช่ของดีสำหรับพระนักปฏิบัติพระกรรมฐาน นอกจากเอาให้ชนะแล้ว ทำไมมันจะไม่ชนะ พระพุทธเจ้าประทานเครื่องมือให้อย่างทันสมัยอยู่แล้ว